เยาวดีชูคงหรือที่หลายๆคนเรียกว่าเชฟเยาว์เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง มาเด Slow Fish Kitchen ที่ท่าแพเชียงใหม่ ซึ่งเป็นร้านที่เปิดในช่วงกลางโควิดในขณะที่คนอื่นปิดร้าน แต่ร้านนี้กลับอยู่ได้อย่างดีมาจนถึงทุกวันนี้ เชฟเยาว์ได้ใช้คอนเซปต์หรือเดินตามแนวทางของ Slow Food มาตลอด Slow Food คืออะไร
คนจะสับสน slow food slow cooking
อืม อืม
หรือทำอาหารช้าๆ
อ่า
เมื่อไหร่จะได้กินอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่คนก็จะคิดว่า
อืม
slow food ก็เป็นแบบนั้นหมดอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย slow food ความหมายของมันนะถ้าคิดง่ายๆเลยตรงกันข้ามกับ fast food พี่จน
อืม
ตรงกัน ข้าม
Fast food
ใช่
กับ Slow food
ใช่ต่างกัน
มันต่างยังไง
ต่างกันตรงที่ว่าก็คือว่าเหมือนเร่งผลิต ใช่ไหมคะ
อ่า
คิดถึงปริมาณมากกว่าคุณภาพ
อืม
นะคะอันที่หนึ่งเนาะแล้วก็โดยที่ไม่ได้คิดถึงว่าวัตถุดิบที่เราทำอาหารนั้นเนี่ยมันมาจากไหน
อืม
นะคะเสร็จคราวนี้แล้วก็มันมีที่มาที่ไปยังไงไม่ได้สนใจขนาดนั้น แต่ทีเนี้ยคนที่ทำอาหาร slow food เนี่ยก็จะต่างกันออกไปก็คือคนที่ทำอาหาร slow food ก็จะใส่ใจหน่อย ใส่ใจก็คือว่าเวลาทำอาหารเวลาปรุงเนี่ยเร็วนะ ปกตินี่แหละเหมือนกับทำอาหารไทยทั่วไปไม่ได้ช้า
ไม่ได้ช้าใช่ไหม
ลูกค้าก็ได้กินเร็วเหมือนเดิมหรือว่าครอบครัวก็ไม่ต้องรอนานเหมือนเดิมแค่ว่าตอนที่เรากำลังก่อนทำเนี่ยก็คือว่ามีวิธีการศึกษาว่าเออเนี่ยเราจะซื้อผักจากเจ้าไหนของใครใช่ไหมแล้วก็ค้นหาวัตถุดิบที่มันดีรสชาติวัตถุดิบที่มันดีจริงๆแล้วเนี่ยมันเร็วนะพี่โจเร็วในที่นี้หมายถึงว่ามันไม่ต้องใช้เทคนิคแล้วก็เครื่องปรุงเยอะแยะมากมายมัน
อืม
simple มากที่ทำอาหาร slow food
อืม
เพราะว่าอะไรคือถ้าเราซื้อผลผลิตจากอ่ะกลุ่มเกษตรอินทรีย์สมมติเนี่ยแล้วตามฤดูกาลของเขาเนี่ยเวลาที่เรามาปรุงเนี่ยสังเกตไหมมันฝรั่งของพันพันอะ
อืมไม่ต้องใส่อะไรมากมันอร่อยเลย
ต้มนิดเดียวอะอย่างหรูเติมเกลือลงไปนิดนึงคือมันอร่อยแล้ว
อ่า
ด้วยความที่หนึ่งมันเป็นพันธุ์พื้นบ้านใช่ไหมฮะสองก็คือมันปลูกโดยที่ไม่ใช้สารเคมี
อืม
เสร็จแค่นี้ก็คือว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะได้กินแล้วต้มแป๊บเดียวโรยเกลือนิดหนึ่งได้กินแล้ว
อืม มันไม่ได้ช้าเลย
มันไม่ได้ช้าแค่ว่าเราต้องใส่ใจกับมันว่าโอเคใครเป็นคนปลูกเพราะว่า
อ่า
slow food เนี่ยหลักการอันนึงที่สำคัญก็คือว่าเราจะคิดว่าเอ๊ะ สโลฟู้ดเนี่ย มันต้องเอื้อกับสิ่งแวดล้อมนะก็คือมันเป็นเป็นเรื่องของเราเรียกว่าความความเป็นธรรม
อืม
ก็หนึ่งก็คือว่า เป็นธรรมต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็คืออย่างอ่ะกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเราปลูกกันเนี่ย เป็นธรรมต่อสิ่งแวดล้อมไหมเป็นธรรมนะ เพราะว่าปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีแล้วก็สารเคมีก็ไม่ฝังอยู่ในดินใช่ไหมคะดินก็ไม่เสียง่ายแล้วก็สารเคมีก็ไม่ไหล ลงสู่
อืม
แม่น้ำลงสู่ทะเล
ปลาซิวตัวเล็กๆก็มีความเพลิดเพลิน
ใช่ <laughs> ถูกต้อง
ไส้เดือนก็ยังดิ้นด้วยความสุขสนุกสนาน
ใช่ แล้วก็ไม่ได้แบบฉีดพ่นยาจนไปถึง บ้านเพื่อนบ้าน
อืม
หรือว่า มีผลต่อเด็ก ใช่ไหมคะที่ไปสูดสูดเข้าไปสารพิษอะไรต่างๆนานาเข้าไปเนี่ยก็คืออันเนี้ยก็หนึ่งก็คือเป็นธรรมต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
สองเป็นธรรมต่อผู้บริโภค ผู้ผลิตก่อนก็ได้
อืม
อ่าสิ่งแวดล้อมผู้ผลิตผู้ผลิตที่ที่ทำแบบนี้ ก็คือหนึ่งเขาก็ มีสุขภาพที่ดี ใช่ไหมคะพูดถึงอัตราเสี่ยงกับคนที่ปลูก พืชปลูกผักแบบที่ใช้สารเคมีเนี่ย สังเกตเถอะคนที่ทำกลุ่มเกษตรอินทรีย์เนี่ยมีความสุขไหมพี่
สนุกมาก
<laughs> สนุกมาก
กินของดีๆแล้วก็มีเวลาว่างมากเย่อะแล้วก็ได้แบ่งปันคนนั้นคนนี้
ใช่ ใช ใช่ ใช่แล้วก็มันก็กินส่วนใหญ่คนทำเกษตรอินทรีย์อ่ะถ้าเป็นชาวบ้านเลยก็คือทำกินแล้วเหลือก็ขาย
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความสุขอยู่แล้วที่ได้ปลูกและรู้ว่าของที่เรากินเนี่ยปลอดภัยและถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาขายเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าว้าวเราให้ได้ให้สิ่งดีๆ
อืม
ให้กับให้กับคนอื่นนะ
อืม
แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จคราวนี้ก็ผู้ผลิตเนี่ยเป็นธรรมอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเราซื้อผักจากเขาเนี่ย หรือซื้อผลผลิตจากเขาเนี่ย ซื้อไข่ซื้อไก่ซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือว่า เขาจะต้องได้รับราคาที่เป็นธรรมคือเขาจะต้องอยู่ได้ด้วยนะคะมันพึ่งพากันอะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเขา
ไม่ใช่ไปกดราคาเขาใช่ไหม่
ใช ใช่ไม่ใช่ไปกดราคาเขาก็ต้องดูราคาที่มันเป็นธรรมกับเขาใช่ไหมคะว่าเขาอยู่ได้เราอยู่ได้ยังไงบ้าง
อืม
เสร็จคราวนี้ก็มีความเป็นธรรมต่อผู้บริโภค ผู้บริโภคก็คือว่าหนึ่งผู้บริโภคก็ได้รับของที่ราคาสินค้า ที่มันไม่แพงจนเกินไป
มันแพงก็ธรรมดาแต่จะไม่แพงเกินไป
ใช่ ใช่เพราะว่าสินค้าเกษตรอินทรีย์จะไม่ถูก
อืมเพราะมันเป็นธรรมกับคนปลูกใช่ไหม
แต่ ใช่แต่เราต้องทำเศรษฐกิจของเราให้ดีก่อน <laughs> คนจะถึง
<laughs>
พี่นึกออกไหมมันเกี่ยวข้องโยงเกี่ยวโยงกับเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละถ้าเศรษฐกิจมันดีเนี่ย
ใช่ใช่อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยสินค้าเกษตรอินทรีย์ ไม่ ไม่สมควรที่จะถูก นะคะ
คือสินค้าปกติเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราซื้อไข่ถูกมาก
ค่ะ
ซื้อปลาซื้อหมูซื้อไก่ถูกมาก
ค่ะ
แต่ว่าความถูกเนี้ย
อืม อืม
คือความทุกข์ของผู้ผลิต
ถูกต้อง
และผู้ผลิตจะทนได้นานขนาดไหน
ใช่ใช่
นั่นคือปัญหาที่เรามองข้าม
ใช่
ฉะนั้น slow food นี่ก็คือ
อืม
คิดถึงความเป็นธรรม
ใช่
ฉะนั้นราคามันก็อาจจะแพงกว่าธรรมดานิดหนึ่งแต่มันจะทำให้เกิดความยั่งยืน
ใช่
อืม
ใช่มันมันทำให้เกิดความยั่งยืนมาก แล้วเสร็จคราวนี้ก็พอมาถึง เนี่ยแหละผู้บริโภคก็กินเข้าไปทุกอย่างใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแบบเนี่ยมีผลดีการเจ็บป่วย หรืออะไรต่างๆนานาก็ลดลง ทีเนี้ยจริงๆแล้ว slow food คือการกินพี่
อืม
การกินถ้าเรากินดีเมื่อไหร่สิ่งแวดล้อมก็จะดี คือทุกวันนี้ก็คือว่าที่มาของที่มาของอากาศเป็นพิษหรือว่าดินที่มันไม่ดีน้ำที่มันเสีย ส่วนใหญ่หรือที่มาของสิ่งแวดล้อมมาจากไหนส่วนใหญ่มาจากอาหารแทบทั้งสิ้นนะ
เพราะเราชอบอาหารราคาถูก
ใช่ เราชอบอาหาร
ราคาถูกและไม่ต้องรู้ที่มาของมัน
ใช่ ใช่แล้วเราแล้วเราอยู่ในยุคไหนจริงๆในนี้มันก็มาส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นธรรมต่อสัตว์
อืม อืม
เราอยู่ในยุคยุคไหนพี่ที่ว่า
อืม
เนื้อสัตว์ถูกกว่าผัก
อืม
บางอย่าง
ใช่ต้นทุนมัน
สังเกตไหม
ก็ว่าการเลี้ยงสัตว์นี่มันแพงมากนะ ต้นทุนมันสูงมาก
เออ
แค่เลี้ยงไก่เนี่ยโรงเรือนเลี้ยงหมูเนี่ยเป็นล้าน
อืม อืม
ทีเนี้ยทั้งไก่ทั้งหมูต้องดูแลมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่
มีทั้งยาทั้งวัคซีนต้องติดแอร์ให้มัน
อืม
เจ้าของเจ้าของฟาร์มยังไม่มีห้องแอร์อยู่นะ
<laughs> ใช่ ถูกต้อง
แต่หมูกับไก่ได้นอนห้องแอร์
ใช่
อ่าฉะนั้นต้นทุนมัน
ใช่
สูงมาก แต่ทำไมเราขายถูกอ่ะ
ใช่ ขายถูกมากขายถูกมากเมื่อก่อนเรากินอะไร ผัดผักใส่หมูเดี๋ยวนี้เรากินอะไร
อืม
ผัดหมูใส่ใส่ผัก
ผัดหมูไม่ไม่มีผัก
หรือไม่ก็นิดหน่อยเพราะว่าหมูมันเก็บได้นานด้วยพี่
<laughs> ใบกะเพราสามใบ
มันถูก ถูกต้องใช่ไหมคะทีนี้มันต้องคิดกลับกันว่าเอ๊ะสัตว์ตัวหนึ่งนะ
<laughs> อืม อืม
เลี้ยงเนี่ยกว่ามันจะโตยาวเนี่ยโตมาในครอบครัว อันนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับว่าทำไมเราถึงสนใจเรื่อง slow food อะ
อืม
ยาวจะโจยาวเนี่ยจะโตมาในครอบครัวที่ ที่บ้านเลี้ยงไก่
อืม
ตั้งแต่เด็กเลยเลี้ยงหมูพ่อเลี้ยงวัว ทุกอย่างหมูก็คือแบบว่าฝาน หยวกกล้วย เอาเศษอาหารให้กินของตามร้านก๋วยเตี๋ยวของเหลือมาให้กินใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วเสร็จแค่นี้ก็เลี้ยงไก่ก็อยู่ใต้ยุ้งข้าวอะ
อืม
ยุ้งข้าวอยู่ข้างบนไก่อยู่ข้างล่างเศษอาหารเหลือก็ข้าวที่หล่นลงมาก็ข้าวเปลือกที่หล่นลงมาไก่ก็ได้กิน อาหารเศษอาหารเหลือไก่ก็ได้กินอีก
อืม
เสร็จแค่นี้ เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวโอ้โหวัวนี่ตอนนี้บอกพ่อว่าเขาเลี้ยงวัวข้าวโพดพ่อ
<laughs>
วัวเนี่ยนะกินข้าวโพดใช่ไหม
เรากินข้าวโพดอืมไม่กินหญ้าแล้ว
มัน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 เป็นธรรมชาติใช่ไหมฮะเสร็จแค่นี้ก็เราเห็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กพอเราเห็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
อืม
มันก็จะแบบ รู้สึกว่าโอ้ เวลาเห็นที่เขาเลี้ยงสัตว์อยู่ในคอกที่มันยัดกันอยู่แน่นๆไม่ได้เดินไม่ได้ไปไหนเนี่ย ที่เขาเรียกว่าหมูอนามัย <laughs> ไก่อนามัยอนามัยจริงอนามัยถูกต้องอะไรเงี้ยอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็คือมันไม่เป็นธรรมสำหรับสัตว์
อืมอืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย one bad day เนาะที่เรียกว่า one bad day ก็คือสัตว์ต้องได้รับการ
อืม
เลี้ยงดูอย่างดีจากเราจนถึงวันสุดท้าย
อืม อืม
มันมีวันที่แย่วันเดียวในชีวิตมันก็คือวันที่มันเข้าโรงเชือด
วันที่ อืมที่เหลือ
หรือวันที่เราเชือดไก่
ที่เหลือคือมีความสุขตลอด
ที่เหลือคือมีความสุขตลอดอันนี้ก็คือ
อืม
มันต้องเป็นธรรมต่อสัตว์
อืม อืม
ด้วยและเกษตรกรที่เราเลี้ยงสัตว์ด้วย
มัน มันเป็นเรื่องที่ คนบริโภคเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยว่า ไก่ที่เรากินทุกชิ้นเนี่ย ไม่เคยเห็นความมืดเลย และ
ไม่เคยเห็นความมืดหรือความสว่าง
ไม่ไม่เคยเห็นความมืดเขาเปิดไฟให้มันกินตลอด
ความมืดอ๋อเพราะเปิดไฟตลอด เปิดไฟมันกินตลอด
และไม่มีไก่ตัวไหนที่เรากินทุกวันนี้เดินได้เกินยี่สิบเก้า
อืมอืมอืม
มันจะกินแล้วนั่งกินแล้วนั่งกินแล้วนั่งครบสี่สิบห้าวันปุ๊บส่งเข้าโรงเชือด
เออ เออ อืม
หมูทุกตัว
อืม
ไม่เคยเดินเลย
อืม
กินแล้วนั่งกินแล้วนั่งกินแล้วนั่งครบหกเดือนปุ๊บเชือด
อืม ใช่
อันนี้คือ
ไอ้นี่ ใช่
การทรมานสัตว์
แต่นี่ก็จริงจริงๆหลายคนก็รู้นะพี่แต่ว่าก็
เออ แต่ว่าเราไม่อยากพูดถึงใช่ไหม
ทำยังไงได้ หนึ่งเราไม่อยากพูดถึงเราไม่อยากคิดถึงฉันไม่อยากรู้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
อืม อืม
เพราะว่ามันทำให้ราคาถูกไง
อืม
มันเป็นสิ่งที่ยั่วยวนใจมากมันทำให้ราคาถูก
อืม ถูกจริงแต่ไม่เป็นธรรมกับสัตว์เลย
ใช่ ใช่สำหรับเยามีความรู้สึกว่า
อืมอืม
เนื้อสัตว์ก็บริโภคน้อยลง
อืม
นั่นแหละเพราะว่าเราจริงๆดั้งเดิมแล้วเราก็ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์กันเยอะขนาดนั้นเราทานเนื้อสัตว์กันตาม
อืม อืม
งานบุญงานอะไรเงี้ยต่างๆนานาอะไรเงี้ย
แล้วก็มันการเลี้ยงสัตว์แบบทรมานเนี่ย
แต่
มันก็มีผลกระทบ ต่อสุขภาพเราไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ อ่า
แน่นอน
เพราะว่าสัตว์พวกเนี้ย
แน่นอนอยู่แล้ว
มันอยู่ในสถานะที่สภาวะที่เป็นทุกข์มากฉะนั้นมันจะป่วย
อืม อืม
แต่พอมันป่วยมันไม่อนุญาตให้ตาย
อืม
ไม่ได้รับอนุญาตให้ตาย
อืม
เพราะคน ระบบผลิตอาหารไม่ถือว่าสัตว์
อืม
คือสัตว์
อืม
มันคือโรงงานผลิตอาหาร ฉะนั้นเวลามันป่วยปุ๊บก็อัดยาปฏิชีวนะเข้าไป
อืม
ห้ามตายจนถึง สี่สิบห้าวัน
ห้ามตาย
สี่สิบห้า วันค่อยตาย
ห้ามตาย
ถ้าหมูก็ต้องหกเดือนค่อยตายเงี้ยก็อัดยาเข้าไปอัดยาเข้าไปอืม
ไก่ปกติกี่วันไก่
ยี่สิบแปดวันถ้า
อืม
ไก่เล็กสุดก็คือยี่สิบแปดวันถ้ากิโลครึ่งขึ้นไปเนี่ยกิโลขึ้นไปหรือกิโลครึ่งไก่ฟาร์ม
อืม อันนี้หมายถึงไก่ฟาร์ม แต่ว่าถ้าไก่ที่เราเลี้ยงตามบ้านๆปกติปล่อยทั่วไปสามเดือนต่างกันเยอะมากนะ
ต้อง สามเดือน สามเดือน ต่างกันเยอะมากนี่คือเหตุผลที่เรียกว่า slow food ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เพราะว่าไก่ธรรมดาใช้เวลาสามเดือน
ใช่
slow food
ใช่
แต่ถ้าไก่จากฟาร์มเนี่ยใช้เวลายี่สิบแปดวันหรือมากที่สุดไม่มีตัวไหนเกินสี่สิบห้าวัน
อืม อืม ค่ะ อืม
นั่นก็คือ fast food
ค่ะ ใช่ ทีนี้มันก็จะมาถึงมันก็แบบ slow food มันก็มีหลายคอนเซปต์นะแต่ slow fish ก็คือหมายถึงว่ามาจากประมงยั่งยืนเนาะมันจะเป็นคอนเซปต์ของมันเนาะ
อืม อืม อื
เสร็จแค่นี้หรือไม่ก็ slow bread ใช่ไหมคือขนมปังที่ทำช้าๆไม่ใช่ขนมปังฟาร์มเฮาส์ในเซเว่น
อ่า อ่า
หรือว่าขนมปังที่ใช้แบบ ยีสต์สำเร็จรูปที่แบบว่าเพื่อให้ได้ผลผลิตเยอะๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ทำขนมปังชั่วโมงกว่า
ใช่ ใช่
ตั้งแต่เอาแป้งเข้าไป
ใช่
ออกมาเป็นก้อนเลยชั่วโมงกว่ามันน่าทึ่งมาก
ใช่ ใช่ของเราเนี่ยขนมปังเนี่ยหมักข้ามคืน
อ่า ข้ามคืน
ใช่ไหมฮะอย่างน้อยต้องข้ามคืนถ้าให้อร่อยสองวันสามวันอะไรเงี้ยเออ
นี่ ซึ่งมันมันไม่ใช่เรื่องปกติใช่ไหมเพราะว่าการทำขนมปังเนี่ย คนโบราณฝรั่งโบราณเนี่ยเขาทำขนมปังเขาก็ใช้เวลาเป็นเป็นวันเป็นคืน
อืม
มาตลอดใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่ทำให้คนกินขนมปังมายาวนาน
ใช่ ใช่
แต่ทุกวันเนี่ยขนมปังของเราใช้เวลาไม่ถึง
แป๊บเดียว
ชั่วโมง <laughs> บางทีชั่วโมงกว่า
ใช่
<laughs> ก็ได้แล้วอืม
ใช่ไม่ ชั่วโมงหนึ่งพี่ตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ใส่แป้งผสม
อืม
ยีสต์ขึ้นก้อน เข้าอบอะไรเงี้ยเสร็จแล้วหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็เออ
อ่า ทีนี้ ความช้ากับความเร็วเนี่ยมันทำให้เกิดความแตกต่างยังไงคือ
อืม อืม
คือ ในการทำขนมปังนะเราเอายกตัวอย่างขนมปังเนี่ย
เออใช่
ขนมปังมันใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงออกมาเป็นก้อนได้เนี่ย
อืม อืม
หมายความว่า มันทำให้ฟูขึ้นเฉยๆแต่ยีสต์ยังไม่ได้ย่อยกลูเตน
อืม ใช่
ให้มาเป็น อาหารที่ไม่เป็นพิษกับเราใช่ไหม
คือตามความเข้าใจของเยาก็คือตอนนี้คนแพ้กลูเตน
อืม อืม
นี่คือมันตลกมากตรงที่ว่าคนตะวันตก ใช่ไหมคะคนที่กินขนมปังมาตลอดชีวิตแพ้กลูเตนกลูเตนคือโปรตีนสารชนิดหนึ่งที่อยู่ในแป้งใช่ไหมคะ
อืม อืม
เสร็จแค่นี้ก็คือ เอ่อ แต่ลองยกลองคิดดูนะว่าถ้าคนไทยกินอะไรเป็นหลักกินข้าว
อืม
วันหนึ่งคนไทยแพ้ข้าว
<laughs>
<laughs> ไอ้นี่ก็เหมือนกันมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม อืม
มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่อะจากที่เราดูศึกษาหลายๆสารคดีเนี่ยก็คือว่าอันนี้อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากที่เคยดูมานะคะ
อืม
อันนี้ก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ที่รู้เรื่องอะไรมากมาย จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับอ่า มันเหมือนกับว่าแป้ง สาลีเนี่ยที่เป็นมาจากพืชจี
อืม
เอ็ม โอพืช จี เอ็ม โอ
อืมอืม
คืออะไรคือ เร็วๆ
อืม
ปลูกเร็วๆแล้วก็ได้ปริมาณเยอะๆเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาประกาศว่าอาหารไม่พอที่จะเลี้ยงคนในโลกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีพืช
อืม อืม
จี เอ็ม โอ หรือพืชดัดแปลงพันธุกรรมใช่ไหมที่เกิดออกมา ทีนี้พืช จี เอ็ม โอ ข้าวสาลีที่มาทำขนมปังเนี่ย มันมีสาร พอเป็นพืช จี เอ็ม โอ เนี่ยมันมีกลูเตนสารกลูเตนอยู่ในนั้นนะมากเกินไป
อืม
ทีนี้คนก็เลยแพ้แป้งจะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเชื่อเถอะว่าคนส่วนใหญ่อะที่แพ้แป้งที่ว่าที่ว่าแพ้แป้งเนี่ยถ้าซื้อแป้งจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์ ไม่เป็น จี เอ็ม โอ แล้วทำขนมปังโดยใช้ sourdough ก็คือว่าใช้ยีสต์ธรรมชาตินะคะ คือทำเนี่ยแล้วก็หมักขนมปังก่อนหนึ่งคืนสองคืน หนึ่งวันอะไรเงี้ยค่ะหนึ่งวันก็ยังได้เลย พวกเนี้ยแล้วก็ค่อยอบเนี่ยให้กลูเตนมันย่อยสลายไปก่อนเนี่ย หลายคนเดี๋ยวเดี๋ยวทดลองกับเพื่อนที่ปลูกข้าวสาลีที่ญี่ปุ่นแล้วแบบฉันจะไม่ได้กินข้าวสาลีเลยเธอ บอกทำไมเนี่ยเก็บเกี่ยวครั้งแรกเลยเนี่ยเพราะว่าฉันแพ้แป้ง
อืม อืม
บอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำเบเกิลให้เธอ ทำแบบอ่ะช้าๆเลย เนี่ยบ่มแป้งเอาไว้แล้วใช้ยีสต์ธรรมชาติใช้แป้งของเธอเนี่ย เธอกินทีละหน่อยนะฉันก็กลัวเธอตาย
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นเขากินเบเกิลหมดลูกวันที่สองเขากินอีกสองลูกเขาไม่มีปัญหา
อืม อืมอืม
จริงๆอะตอนนี้ก็คือแต่อันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อ่ามันก็ยังแบบพิสูจน์ไม่ได้สำหรับ
อืม
ที่เราจะรู้นักวิทยาศาสตร์อะไรขนาดนั้น
เพราะเพราะว่าเราไม่ได้
เราไม่ได้
มันไม่ได้ลงทุนวิจัย
เราไม่ได้เป็น <laughs> ลงทุนวิจัยขนาดนั้นแต่ว่าด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่ที่นี้มันก็เป็นแบบ
อืมอืม
มันไม่อะถ้าคนที่ไม่คิดถึงเรื่องคุณภาพจะไม่มีปัญหาเรื่องกลูเตน
อืม อืม
ไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องคุณภาพหรือไม่ได้คิดถึงเรื่องสุขภาพแต่เชื่อแน่คนไทยเราคิดถึงเรื่องอะไรอะรสชาติ
อืมรสชาติกับราคาถูก
<laughs> ใช่ รสชาติเออเราเราไม่พูดถึงว่า craft bread ตอนนี้นะ artisan bread ตอนนี้นะที่ขาทำขายกันอยู่เนี่ย
อ่า
มันก็ราคาค่อนข้างสูงเพราะเขาใช้เวลาพิถีพิถันแล้วเขาจริงๆอันหนึ่งก็คือเป็นความรู้ประสบการณ์ของเขาในการทำออกมาด้วยแต่ถ้าทำเองเนี่ยเรียนรู้เองทำเองเนี่ยมันก็จะราคามันก็จะถูกลง
อืม อืม
แล้วก็มีความรสชาติเนี่ยต่างกันแน่นอน
อืม ก็
ยกมาเนี่ยไม่เบาหวิวนะมัน <laughs> เพราะมันมีแต่ยีสต์ที่ฟูแป้งนิดเดียวอะไรเงี้ยยกขึ้นมาก็ยังมีน้ำหนัก
อ่า อ่า กินแล้วมันจะอิ่มนาน
ใช่กินแล้วมันอิ่มนานแล้วก็มันก็จะมีรสชาติ ใช่ไหมคะไม่ไม่ได้กินแบบ
อืม
ไม่ได้กิน หนังสติ๊กอะกินขนมปังที่แบบแป้งขาวๆ
<laughs> ไม่ได้กินพลาสติกนะ
เออมันไม่รู้กินอะไรก็ไปที่มันแบบ มันไม่มีรสชาติอะเคี้ยวไปแล้วก็มันต้องไปใส่แยมใส่นู่นใส่นี่แต่อันนี้ขนมปังแบบจิ้มน้ำมันมะกอก
<laughs> อืม อืม
หรือแบบว่ากินเปล่าๆใส่เกลือน้ำมันมะกอกเลยเกลือหน่อย
กับใส่เกลือนิดหน่อย โอ้เหลือเฟือเลย
มันก็อร่อยแล้วใช่ไหมคะ
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราซื้อขนมปังจากร้านเนี่ย
อืม
อ่าท่อนหนึ่งเนี่ย
อืม
โอ้ มันใหญ่มาก
ค่ะ
แต่ราคาถูกมาก
ใช่ ถูกมากแต่ได้ไง
แต่มันเบามาก
<laughs> เบามากมันคืออากาศ
<laughs> แต่คนไม่เคยคิดเลยว่าขนมปังไอ้ ท่อนใหญ่ๆเนี่ย
ใช่
ถ้าบีบเข้าแน่นๆกำออกมาเนี่ยมันได้ก้อนแค่นี้เองนะอ่านิดเดียวนั่นเองแต่ว่า
<laughs> ใช่ ใช่
ซาวโดนี่มันจะหนัก
อืม
หนักแล้วก็กินอิ่ม
อืม
ซึ่งคนคิดว่ามันถูกแต่จริงๆแล้วมันแพงใช่ไหม
อืม อืม
แพงเพราะว่ามันได้น้อยแต่มันดูใหญ่
ใช่แต่มันอิ่ม
แล้วก็กินไปเยอะ
กินแผ่นเดียวก็อิ่ม
แต่ ไม่ได้สารอาหารเท่าที่ควร
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ใช่อันนี้แหละมันก็เป็นเรื่องของเห็นไหมก็คือว่ากระบวนการของฟาสต์ฟู้ดที่ทำเป็นพืช
อืม อืม อืม
จี เอ็มโออะไรต่างๆนานาขึ้นมาก็ทำให้คนแพ้แป้ง
อืม อืม
แพ้กันทั้งทั่วแพ้กันทั้งประเทศพี่นึกออกไหมแล้วบ้านเราอ่ะ
อืม อืม อ่า
วันหนึ่งเที่ยวข้าวเป็น จี เอ็ม โอ ขึ้นมา พี่นึกออกไหม
เราก็จะแพ้ข้าว
เราเราอาจจะแพ้ค่ะข้าวก็ได้ใช่ไหมแล้วพี่ก็ดูแพ้ข้าวกินอะไร
อืม อืม
ใช่ไหมเอาอะไรมาแทนข้าว
อ่า อ่า
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็น slow food concept อันหนึ่งเนาะหรือไม่พวกพวกแบบถ้าเป็นพวกแอลกอฮอล์ก็เป็นพวก slow wine slow beer อะไรอย่างเงี้ยอ่า slow beer ก็เป็นพวก craft beer ต่างๆ slow wine ก็เป็นพวกไวน์ที่ทำแบบไม่ใช้สารเคมีเป็น
อืม
natural wine เป็นอะไรค่ะเป็นอะไรพวกนี้ค่ะ เสร็จคราวนี้ก็นี่แหละมันก็เป็น คอนเซปต์หลักๆ ของ slow food อือฮึ
Slow food เนี่ย มันต่างจาก fast food ที่สำคัญเท่าที่เยาเล่ามาก็คือ
อืม
fast food เราไม่ต้องรู้ว่ามันคืออะไรมาจากไหน
อืม
ขอให้ราคาถูกและรสชาติดีพอ
อืม อืมใช่
แต่ว่า slow food เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำอาหารช้าๆ
อืม
แต่หมายความว่าอาหารที่
อืม
ต้องรู้ที่มา
ใช่
ว่าทำยังไงมาจากไหนเลี้ยงยังไงปรุงยังไง
อืมใช่
แล้วก็ ที่สำคัญไปกว่านนั้นก็คือ fast food ไม่ได้สนใจ สารอาหาร ไม่ได้สนใจความเป็นธรรม
อืม
ไม่ได้สนใจสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
แต่สนใจแค่ว่าทำให้มันออกมาเยอะๆ เร็วๆ
ใช่
ทำขนมปังวันหนึ่งเนี่ยได้วันละมหาศาลมากเป็นวันละหลายสิบรถออกขาย นั่นคือฟาสต์ฟู้ด
แล้วก็มาเขียนตรงที่ฉลากยาวเป็นแถวเลยคุณค่าทางโภชนาการ
อืม อืม อ่า <laughs> อ่า
<laughs> แล้วก็ list ของอะไรนะ ingredient ใช่ไหมที่ใส่ลงไปเนี่ยเยอะไปหมดเลย
ใช่
ก็คือไปลองดูเถอะไปพลิกดูขนมปัง
ใช่ อืมอืม
ที่เป็นแถวบ้านเราอะ ชื่อของมันอะว่ามันมีวัตถุดิบ
อืม
ingredient อะไรบ้างในนั้นอะ ยาวยืดเลย
มันก็น่าสนใจนะ
ของยาวมีอะไรของยาวขนมปังยาวมีอะไร
<laughs> มีแป้งมี
มีแป้งกับน้ำน้ำแป้งน้ำเกลือเออยีสต์ก็แป้ง
ยีสต์กับน้ำเกลือ เออใช่
ยีสต์ก็แป้งเพราะฉะนั้นแป้งกับเกลือพี่โจแป้งน้ำเกลือ
<laughs> ยีสต์ เออ ใช่
สามอย่าง
แต่ที่น่าสนสนสนใจก็คือฟาสต์ฟู้ดเนี่ย เขาจะมีตารางส่วนผสมหรือ ingredient ใช่ไหม
อืม
ส่วนผสมเยอะมาก แต่ในส่วนผสมนั้นเราจะรู้จักไม่เกิน สามสี่ อย่าง
ใช่
ที่เหลือเราจะไม่รู้เลยว่า xanthan gum คืออะไร
ใช่
maltodextrin คืออะไรใช่ไหมกลูโคสฟรุกโตส
อืม ใช่
เราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ไม่รู้เลยคืออะไร
โซเดียมเบนโซเอต
ใช่ ใช่
สีแดง number five อะไรต่างๆ
<laughs>
มันมีแต่ชื่อเป็นภาษาที่มนุษย์ไม่เข้าใจ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ว่า slow food เนี่ย
เรา
เราจะไม่มีอย่างนั้นเลย
ไม่ไม่เราเราจะเข้าใจหมดเลยว่าอ๋อนี่น้ำปลานี่น้ำตาล
อันนี้ อันนี้คือน้ำปลา อันนี้คือน้ำตาล และต้องเป็นน้ำตาลมะพร้าว
<laughs> น้ำตาลใช่เออ
น้ำตาลตะโนด หรือน้ำตาลอ้อย
ตาลอ้อยใช่ไหมน้ำตาลลูกชกทางใต้ทุกอย่างอะไรเงี้ย
แต่ใช่ แต่มันจะไม่มีคำว่าฟรุโตสซูโครสฟรุกโตสอะไรต่างๆไม่มีเออ
ใช่ corn fructose มาจากไหน ไม่มีคำที่เราไม่รู้จักอ่ะไม่มีมันจะมีแต่คำที่เราส่วนใหญ่คำที่เราจะรู้จัก
เออ ฉะนั้น slow food เนี่ยจึงเป็นอะไรที่ น่าสนใจ มาก เพราะมันทำให้เรารู้ที่มาของอาหาร และทำให้เราได้กินอาหารที่ มีความเป็นธรรม คนมักจะพูดถึงเรื่องการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อความเท่าเทียมเพื่อสิทธิมนุษยชนเพื่อนั่นเพื่อนี่ แต่กินฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเยาคิดว่ายังไง
<laughs> จริงๆแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของใครของใครของมันนะพี่เนาะ
รู้สึกว่ามันขัดแย้งกันไหม
เยามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างขัดแย้งอืมมันค่อนข้างขัดแย้ง แต่เยามีความรู้สึกว่า อ่า มัน ในเรื่องของ slow food อะเราจะไม่มีการต่อสู้ องค์กร slow food ต่อสู้ใช่ไหมฮะแต่เราเนี่ยเป็นสมาชิก เฉยๆเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องไปบอกคนอื่นให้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 แม้กระทั่งที่เราคุยกันตอนเนี้ย เราแค่บอกในสิ่งที่เราทำใครที่แบบว่ารู้สึกว่าโอ้ สนใจแนวคิดนี้อะไรเงี้ยแล้วบางคนเยอะเชื่อหลายคนก็คือ ฉันทำอยู่แล้วสบายมาก โดยเฉพาะคนที่ดูพี่โจนอยู่ตอนเนี้ย <laughs> คือคุณเป็นสโลฟู้ดเกือบทั้งหมดละค่ะ เออโดยปกติเนาะเสร็จแค่นี้มันก็จะเป็นแบบเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าคือมันจะเริ่มจากตัวเอง แล้วมันก็เริ่มจากครอบครัว ไปสู่ลูกสาวสู่สามี สู่อะไรเงี้ยแล้วไปเริ่มไปถึงเพื่อน จากเพื่อนเข้าสู่ชุมชน นะฮะเราแค่เอาแค่ระดับชุมชนที่เราอยู่พอไม่คิดไกล อ่าถ้าอยู่ในสื่อก็ได้ออกไปไกลสักนิดนึงแต่มันก็จะได้อยู่ในชุมชน ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ซึ่งเรามีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ต่อสู้แต่มันเป็นการทำที่เราติดจนชินเป็นนิสัยเพราะหลายคนจะคิดว่ายาก
อืมมันยาก
มันยาก
มันเป็นไปไม่ได้
มันยากมันมันผิด แต่จริงๆแล้วมันไม่ยาก
<laughs> จริงๆแล้วมันไม่ยากก็แค่ จริงๆหัวใจของมันคือเริ่มที่ว่าเรารักตัวเองได้ไหม ถ้าเรารักตัวเองเนี่ยเราจะกินอาหารแบบสโล
เรารักคนในครอบครัวเราไหม
ใช่ เนี่ยถ้าเราเริ่มที่นี่ มันไม่ต้องไปต่อสู้กับใคร
ใช่
ไม่ต้องไปทำร้ายใครแต่เราเริ่มที่เราเล็กๆแล้วมันก็ขยายออกไป ซึ่งคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ง่ายที่สุดและเป็นจริงมากที่สุด
ใช่ของเรามันเริ่มจาก จากตัวตัวเราที่แบบสังเกตว่าอาหารที่เราเคยกินตั้งแต่ตอนเราตอนเราเป็นเด็กใช่ไหมกับการแล้วเราย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วมากินอาหารแถวหน้าราม คือแบบอันนี้คืออะไรอันนี้อันนี้ข้อดีของคนยุคเยาว์นะพี่
โดยเฉพาะคนใต้ คนใต้
เรื่องมากชิบหาย
พริกแกงไม่ได้เนี่ย
ใช่
เททิ้ง
ใช่ก็คือมันเหมือนกับว่าเออแล้วมันก็เริ่มแบบ เริ่มมาถึงแบบเออมาอยู่หน้ารามแล้วแบบต้องกินอาหารแบบนี้จริงๆเหรอแต่มันนี่เป็นก็มันมันเป็นคน เยาถือว่าเยาโชคดีที่จะได้เกิดในยุค เนี้ย ที่ทันเห็นทั้งฟาสต์ฟู้ดทั้งสโลฟู้ดอ่ะ พูดง่ายๆใช่ไหมฮะเสร็จคราวนี้ก็ พอ พอมาสุดท้ายก็ต้องมาทำกับข้าวกินเองจะเป็นส่วนใหญ่ หรือไม่ถ้าไปกินข้างนอกก็จะเลือกร้านหน่อยใช่ไหมฮะ แล้วก็ พอสุดท้ายก็มาทำร้านอาหารใช่ไหม
อืม
จากกลุ่มเพื่อนแล้วมาทำร้านอาหารด้วยกัน จากร้านอาหารก็เกี่ยวโยงไปถึงการทำความรู้จักกับเกษตรกรต่างๆเราอยู่พันๆก่อนเนาะ
อืม
มันก็จะได้เข้าใจเรื่อง พันๆเนี่ยตัวเปลี่ยนความคิดแต่ไม่ย้อนคิดถึงบ้านเนาะเสร็จแค่นี้ก็หลังจากนั้นก็มันทำให้คิดว่าอ้าโอเคถ้างั้นก็คือต้อง support ใช่ไหมเกษตรกร แล้ว ไม่น่าเชื่อคือมัน คือมันไปแล้วอ่ะ
อืม
มันไปในที่นี้คือมันไปในหมู่เราอ่ะในหมู่ชุมชนในจังหวัดเราที่เราอยู่ใช่ไหมพี่ทีนี้มีความรู้สึกว่า
อืมอืม
แค่นี้ แค่คนในชุมชนของ ตัวเองกินกันตามบ้านตัวเองกินกันตามแบบเนี้ย แล้วก็ถ้าเปิดร้านอาหารก็จะเป็น ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นแบบกว้างขึ้นไปอีกนิดนึงแต่ถ้าไม่เปิดร้านอาหารเนี่ยก็ยังเป็นรายได้ที่อยู่ในชุมชนและสนับสนุนคนที่อ่า
อืม อืม
เป็นมิตร ทำเกษตรเกษตรกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
อืม
ต่างๆที่ให้มันที่ที่ไม่ที่ไม่พูดง่ายๆว่าคนที่รักธรรมชาติหรือว่าคนที่รักสุขภาพอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่เขาอุตส่าห์ปลูกอุตส่าห์เลี้ยงสัตว์ดีๆให้เรา
อืม อืม
เราก็ซื้อของเขาเป็นการตอบแทนเพื่อเป็นการขอบคุณเขาแล้วก็เขาก็จะได้มีกำลังใจในการปลูกต่อไปเนาะอืม
อืม อืม อันนี้คือการพึ่งตนเองและก็พึ่งพากันเองโดย
อืม
ธรรมชาติ ฉะนั้นคำว่า
ใช่
slow food นี่จึงเป็นอะไรที่ลึกมาก
อืม
ลึกซึ้ง เป็นการแก้ปัญหา ทุกปัญหาที่มีอยู่ในโลกใบนี้ แต่ว่า
อืม
เราไม่ได้ไปแก้ในระบบใหญ่
อืม
เราเริ่มเล็กๆจากที่ตัวเรา
ใช่
ว่าเราเริ่มได้ยังไง
อืม
อันนี้คือการ ต่อสู้ที่สันติที่สุด คือการเปลี่ยนแปลงที่ง่ายที่สุดสันติที่สุด
ใช่ เปลี่ยนการต่อสู้ให้เป็นรูทีนให้เป็นกิจวัตรประจำวัน
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ให้เป็นกิจวัตรประจำวัน
อ่า อันนี้คือ
<laughs> เออ
คอนเซปต์หรือไอเดีย ง่ายๆของคำว่า slow food
อืม
ก็ ประมาณนี้ แต่ว่า ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่อง รายละเอียดว่าถ้าใครอยากจะเปิดร้านอาหาร slow food
อืม
จะต้องทำยังไงบ้าง
อืม
อันนี้เอาไว้คลิปต่อไป
โอเค